ขวัญข้าว มัมมัมมัมใหญ่เลยจ้าเอ๋ ขวัญข้าว เอ็ดเวิร์ดร้องเรียกข้างนอก โอ้ยเสียงใคร เสียงใครวะ เสียงใครมาหาขวัญข้าวอ่ะ ฮะ เปิดประตูดูสิ เสียงใคร เอ็ดเวิร์ด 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 เข้าเปล่า เข้า เฮ้ย ฮัลโหล เอ็ดเวิร์ด เอ็ดเวิร์ด คิดถึงแม่เหรอ หรือคิดถึงขวัญข้าว คิดถึงใคร หืม จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บกัน รักกัน รักกัน เร็ว รักกัน รักกัน แล้วก็มาแย่งข้าวขวัญข้าวอีกแล้ว ข้าวตัวเองมีอยู่ข้างล่างไม่กิน ขึ้นมาแย่งขวัญข้าวตลอด ไหมเอ็ดเวิร์ด โอ้ยเปิดแฟลช ตาเป็นดวงเลย พุงเริ่มใหญ่แล้ว เมื่อไหร่จะคลอดเนี่ยหนูอ่ะ อืม ตอนนี้ขวัญข้าวกำลังท้อง ใกล้ถึงกำหนดคลอดแล้ว กินแล้วก็นอน ช่วงนี้นอนได้แต่ท่านี้นะคะ เพราะว่า พุงใหญ่ มีเด็กๆอยู่ในท้องไม่ต่ำกว่าห้าตัว ส่วนเจ้าตัวนี้ ตัวแสบ ชื่อเอ็ดเวิร์ด ชอบซกมก เวลากินข้าวชอบคาบออกมากินนอกจาน แล้วก็ขี้โวยวายที่สุด เอ็ดเวิร์ดขี้โวยวาย ไปแล้ว